สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผักเสี้ยนฝรั่งดองกันนะครับผม ได้ไปเก็บผักเสี้ยนมานะครับผม ทำง่ายๆครับผม 2-3 วันก็เป็นแล้วนะครับผม ถ้าอากาศร้อนๆนะครับผม ไปดูวิธีทำนะครับ นี่คือต้นผักเสี้ยนฝรั่งนะครับผม เก็บเอาแต่ยอดมันนะครับ ยอดสวยๆเลยครับผม นำมาล้างทำความสะอาดนะครับผม 2-3 น้ำนะครับ ล้างให้สะอาดเลยครับผม จากนั้น นำมา บีบนะครับผม กับเกลือนะครับ ให้น้ำเขียวๆออกให้หมดนะครับผม บีบ 2-3 น้ำเลยครับผม คั้นกับเกลือนะครับ เสร็จแล้ว ใส่น้ำซาวข้าวนะครับผม ใส่ข้าวสวยนะครับ พริก กระเทียมนะครับผม เกลือนะครับผม พอประมาณนะครับ เก็บไว้ในภาชนะนะครับผม ปิดฝาให้สนิทครับ ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับผม ถ้าอากาศร้อนนะครับผม จะเปรี้ยว เร็วนะครับผม ลองทำตามได้ครับ ผักเสี้ยนฝรั่งดองนะครับผม ถึงเวลา 2-3 วันก็นำมาทานได้ครับผม ออกเปรี้ยวเลยครับผม อร่อยนะครับผม จะกินกับป่นหรือจะกินกับส้มตำ ได้แล้วครับผม 2-3 วันได้แล้วครับผม สีสันน่าทานมากครับผม ผักเสี้ยนฝรั่งดองนะครับ ง่ายๆครับผม ลองทำตามได้เลยครับผม